คือจริงๆในพื้นที่ของอำเภอแม่ลานโดยเฉพาะตำบลเมืองเตี้ยเราเป็นชุมชนสองวิถีมีไทยพุทธอยู่ประมาณสัก 30% ไม่ถึงก็เราอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
แต่ก่อนพ่อตาเป็นหมอต้มยาใครไม่สบายที่บ้านทางบ้านเนี่ยก็ต้มยาอยู่บ้านก็ถ้าว่าเราทำงานก็ไม่เบื่อเหมือนกันแต่พอถึงเวลาเรามานี้ก็เรามาได้สนุกกันพบปะกัน <laughs>
มาอยู่ชมรมนี้ก็มาพบเพื่อนได้คุยได้กลับกันด้วยว่าใครทำอะไรเป็นอะไรออกกำลังกาย
แปลงปลูกสมุนไพรอินทรีย์ของกลุ่มก็ที่ปลูกเดิมทีแรกก็มีไพรกับขมิ้นชันและก็ตะไคร้หอมด้วย3ตัวไพรนี้ก็หลักๆก็ทำยาหม่องสมุนไพรแล้วก็น้ำมันเหลืองน้ำมันเหลืองนี้ทาตัวเข็ดเมื่อยมีสัตว์แมลงกัดต่อยก็ใช้ได้ดีอยู่
ที่นี่เขาเด่นเรื่องสมุนไพรเพราะว่าเขาเป็นชุมชนเกษตรนะคะเขาก็อาชีพหลักทำสวนกรีดยางทำนาแล้วก็เขาก็มีการดูแลสุขภาพด้วยเรื่องสมุนไพรมาตั้งแต่อดีตละ
ผู้สูงอายุเป็นแกนหลักทุกๆเรื่องในชุมชนตอนนี้ผมว่ามันอาศัยที่ประสบการณ์ที่เขาอยู่ในชุมชนมานานแล้วก็โดยสภาพร่างกายผู้สูงอายุดูแล้วคือจะแข็งแรงมากตอนนี้70 80ก็ยังดำนากรีดยางอยู่ยังดูแล้วยังไหวอยู่ก็เลยเป็นแกนนำแทนที่จะมีหนุ่มๆมาเป็นแกนนำตอนนี้กลับกลายเป็นผู้สูงอายุเป็นแกนนำในชุมชน
ชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขาไม่คุ้นชินกับการทำวิจัยประธานกลุ่มนะคะพี่สมชายเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เป็นผู้นำด้วยชาวบ้านที่นี่เชื่อผู้นำเมื่อผู้นำเข้าใจผู้นำก็พาทำ
หวังลึกๆจากคนข้างนอกจุดด้อยของ3จังหวัดนี่คือพอเรามีศูนย์เรียนรู้และคนข้างนอกเขาดูข่าวแล้วไม่ค่อยกล้าจริงๆมีของดีเยอะ